สวัสดีพี่น้อง พี่น้องท่านผู้ชมแฟนๆนะครับ สวนต้นไม้น้องโพนี่ และกับบ้านสวนสอนสมนึกที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณแฟนๆทุกหม่องทุกพื้นที่นะครับ ที่ร่วมกันติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ สวนต้นไม้น้องโพนี่และกับบ้านสวนสมนึกด้วยดีเสมอมานะครับท่านผู้ชมบ่ได้หวังหยังหลายดอก <laughs> แค่กำลังใจนะครับกำลังใจเท่านั้นเสียดให้เฮายืนยงคงกระพันอยู่ได้พี่น้อง มามื้อแลงมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเลาะไปเลาะมา มาหดน้ำต้นหมกต้นไม้ที่ปลูกไปเมื่อวานนี่นะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็มาปลูกเพิ่มเติมนะครับเป็นไม้ยืนต้นกินได้ทางตา <laughs> ทางใจ แล้วก็ทางปากพร้อมได้หมากมันก็ดีนะครับ แต่ว่ามื้อนี้พิเศษนะครับ อยากมาเว้ามาจากับพี่น้องแฟนๆทุกหม่องทุกพื้นที่ที่ให้กำลังใจอีตาหนุ่มสหกรณ์ด้วยดีเสมอมานะครับเบิ่งไปเบิ่งมาโว้นี่เป็นรุ่นแรกที่หนุ่มสหกรณ์นะครับ ได้ปลูกต้นอีหยังล่ะพี่น้อง <laughs> ต้นอันนี้ล่ะพี่น้องนี่โอ้ยแม่นพี่สร้างว่าซั่น <laughs> เจ้าคือโพดแท้คือสิดีใจแห้งแท้ว่าซั่นโยนำมาจากสวนเขาเจ้าประมาณ10 12ต้นพี่น้องเอ้ยต้นยาง ยางนายางนายางนา <laughs> เห็นเขาเจ้าบอกว่านำมาปลูกแล้วมันสิออกเหี่ยวออกเห็ดพร้อมว่าซั่นออกเห็ดละโงกเห็ดน้ำหมากว่าซั่นพี่น้องสำรวจไปสำรวจมาแม่นต้นนี้เด้อนะครับ ที่คิดว่าสวยที่สุดงามที่สุด <laughs> และก็เจริญเติบโตได้เป็นทรงกูหมู่ที่สุดว่าซั่นท่านผู้ชมเนี่ย ให้พี่น้องได้เบิ่งกันชัดๆใกล้ๆนะครับเนี่ยแตกดอกแตกหยังก็แตกยอดแตกกอ <laughs> ผ่านเพิ่นสิออกมากออกนั่นแล้วได้พี่น้องนี่เอ้ยนี่ยางนาต้นยางนาพี่น้อง สมัยตะกี้ตะกอนนี่นะครับพ่อแม่เพิ่นพาไปเอายาง ไปหาเอายางนามาเฮ็ดมาปะคุ เขาว่าคุขี้ย่างคุขี้ย่างไปหาจูดนะครับซับโกนต้นยางสมัยตะกี้ก็มันหลายพี่น้องอยู่แถวนี้ก็หลายตะกี้ตะเก่าเพิ่นมาซาวเป็นไร่เป็นนาโลโอ้ยนะครับ <laughs> เหลือแต่บรรพบุรุษเป็นบางหม่องบางหม่องนะครับ พี่น้อง ที่เฮาได้เห็นพุ้นก็แม่นต้นยางพี่น้องสูงๆ พุ้นล่ะ แต่ว่าหม่องนี้เป็นไฮ่นอกไฮ่นาแล้วนะครับ มาปลูกประมาณเดือนกุมภานะครับ ปลายๆ เดือนกุมภาพี่น้อง 10 กว่าต้น มีต้นนี้ล่ะไคกว่าหมู่ว่าซั่น ลำต้นเพิ่นได้เด้ นี่พี่น้อง ลำต้นเพิ่นได้ พี่น้องนี่เบิ่งดูนี่ เป็นทรงสามเหลี่ยมขึ้น เขาเรียกว่าจากรากขึ้นมาหาโคนระหว่างดิน มันก็สิใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นจักหน่อย แล้วก็ค่อยๆ เลี้ยวนะครับ เลี้ยวขึ้น เลี้ยวขึ้นแบบนี้ เป็นทรงงามแท้ๆ พี่น้อง ทรงสามเหลี่ยม ทรงจอมธาตุ <laughs> ทรงบอนไซนะครับ นี่บอนไซธรรมชาติพี่น้องนี่ ป๊าด ขนาดหม่องนี้พี่น้องเอ้ย สังเกตว่าอยู่หม่องนี้เนี่ยเป็นนาขี้เอียด นาอยากเค็มพี่น้อง มีหิน มีทราย มีดินเหนียว ดินดากนะครับ เป็นหม่องๆ เป็นร่องๆ พี่น้อง สงสัยหม่องนี้อาจสิมีร่อง บ่ค่อยมีขี้เอียดหลายนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นงามบ่ หรือเพิ่นงามมาตั้งแต่เพิ่นยังน้อยๆ ตอนเอามาปลูกนะครับ เพิ่นก็เลยทรงงามแล้วก็ได้สภาพดินที่ดี น่าสิเป็นจั่งซั้นสันนิษฐานพี่น้อง งามแต๊ๆ <laughs> โอ้ยเนาะ ท่านอาจารย์ต้นไม้ว่าจั่งใดเนาะ อาจารย์ต้นไม้ สวนบอนไซกกส้มโฮงพันไม้เป็นจั่งใดเนาะ <laughs> งามอยู่บ่นี่อาจารย์ งามแต๊ว่า งามแต๊ว่า ปฏิว่าเนาะ <laughs> ลุงสิทธิ์สกลหรือว่าหนุ่มประสิทธิ์ชัยกับเจ๊พินเป็นจั่งใดเนาะนี่ <laughs> อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนเพิ่นสลายโคกหนองนาเพิ่นนะครับ เพิ่นมีที่มีทางหลายพี่น้อง ไฮ่เพิ่นใหญ่แล้ว เพิ่น ปู่ย่าตายายพี่น้องปลูกไว้เป็นมรดกตกทอด เพิ่นก็รักษาไว้อยู่เดี๋ยวนี้ ไปเบิ่ง สังเกตเห็นที่เพิ่นลงเฟซบุ๊ก <laughs> โอ้ย คักแท้ๆ นะครับ ไม้พอกไม้ไผ่ หนุ่มสหกรณ์ก็กำลังนะครับ ค่อยๆ เฮ็ดไปตามความรู้ความสามารถ เอากำพืชเดิมที่เพิ่นให้ติดตัวมาเนี่ย ค่อยๆ เฮ็ดไป <laughs> ต้นยางเด้อพี่น้องนี่ ต้นยาง ต้นยางนะครับ ที่คิดว่าสวยที่สุดในโคกหนองนาพอเพียงหม่องนี้นะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันมื้อนี้ ให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันนะครับ อีกต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ พี่น้องนี่ <laughs> ต้นผีสังหนุ่มสหกรณ์ว่าซั่น สิต้นผีสัง คันบ่แม่นต้นหมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นไม้ หมากลิ้นฟ้า พี่น้อง หมากลิ้นไม้ อันนี้น่าสิเป็นลิ้นไม้ ทรงเตี้ยได้นี่ ต้นเตี้ยเป็นไวว่าซั่นเพิ่นบอก เป็นพุ่มงามคือกันนี่ก็ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้ปลูกหลังต้นยางนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นไม้ เนื้อกลางกลางกลางอ่อน กลางแข็งกลางอ่อนก็ว่าได้นะครับ ก็เลยเติบโตไว นะครับ ว้ายเอาเวลามันเป็นหมากเป็นอย่างหมากลิ้นไม้คือลิ้นงัวเนี่ยนะพี่น้องยาวๆนี่ คือลิ้นคนแหละว่าแต่ว่ายาวเขาเอิ้นหมากลิ้นไม้หมากลิ้นฟ้าว่าซั่น นะครับ นี่ สวยๆพี่น้องถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วก็ยาว กับลาบ กับลาบกับแจ่วลาบปูลาบปลาลาบเนื้อลาบทุกชนิดนะครับ กับแจ่วสุดยอดเฮ็ดน้ำพริกแซ่บๆคุยย่ำพวดพวดพุ่นล่ะ <laughs> โอ้ยจะแม่นจะเว้าความจริงเนาะอีตาหนุ่มสากรเพราะว่าลางคน <laughs> โย เป็นคนอยากเว้ากกปุกเป๊กก็ได้พี่น้อง <laughs> นี่แหละครับอีกต้นหนึ่งอยู่ใกล้กันก็เลยถือโอกาสมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมนำกันนะครับ คู่มือนี่ ป่าคอนกรีตก็หลายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมาช่วยกันปลูกป่าอีหลีอีหลอกันช่วยกันรักษาเมืองไทยเฮาให้ ลดภาวะโลกร้อน ให้มันเขียวชอุ่มนะครับ น้ำก็บ่ให้ท่วมปีนี้ แม้ว่าสิมีข่าวเข้าก็ท่วมก็ให้มันไปไวๆเร็วๆนะครับ มีต้นไม้กันไว้ละใครแน่ โดยเฉพาะวัง เดือนที่ผ่านมาพี่น้องทางภาคเหนือเฮานะครับ พะเยาแพร่น่าน สุโขทัยนี่โอ้ยนะครับ แต่ละปีละปี เจ้าหน่อยเพิ่นลงมาทางภาคกลางลงมาน้ำเจ้าพระยาว่าซั่น อ๋อแล้วก็ไหลลงไปสู่เมืองอุบล <laughs> ลงสู่น้ำโขงว่าซั่นจากเจ้าพระยาก็ดี นะครับ ปิงวังยมน่านน้ำชีพี่น้อง เพราะฉะนั้นช่วยกันปลูกป่าไว้พี่น้องโอ้ย จักสิว่าได้สะออนสะออน สะออนเจ้าของน้ำมือเจ้าของพี่น้อง <laughs> เบิ่งแล้วก็มีความสุขได้ กลางเวียนฮ้อนๆนอน สังเกตขึ้นมาโอ้ยป่านใดมันสิบดเนาะเพราะว่า นะครับ แดดบ่บดจักเทื่ออย่าออกมาเบิ่งกกไม้ <laughs> ไปใส่บ่ได้ลางเทื่อนะครับ ไปหาลอกหาเล่นบ่ได้ <laughs> ต้องมาเบิ่งกกหมกกกไม้นะครับเบิ่งแล้วก็มีความสุขได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่นเจริญเติบโตหม้องใดพอปลูกเสริมปลูกแต่งก็ปลูกไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาละพี่น้องท่านผู้ฟังมาจ่มมาเว้าให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับถ้าหากว่าถึกอกถึกใจพี่น้อง ท่านผู้ชมนะครับ แฟนๆทุกท่านก็อย่าลืมเด้อ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก หรือเข้าไปดูใน Facebook พี่น้อง คู่เซ้าคู่เซ้าพี่น้องสิได้พบกับเพลงม่วนๆ <laughs> แชร์ให้พี่น้องเพื่อนๆ FC ทุกท่านได้ฟังได้ชมกัน ก็หวังเป็นยิ่งว่าท่านคงจะมีความสุขนะครับ ถ้าไม่มีความสุขก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ค่ำแล้ว เหมือนอย่างเมื่อวานนะครับ ค่ำแล้วเนี่ยนะครับเนี่ย 5 โมงกว่าๆ ใกล้จะฮอด 6 โมงแล้วพี่น้องท่านผู้ชมเนี่ย ดวงอาทิตย์นะครับ กำลังจะคล้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ขอบคุณก็แล้วกันทุกท่านนะครับ เบิ่งน้อยเบิ่งหลายบ่ว่ากันนะครับ พี่น้องท่านผู้ฟัง <laughs> อย่างน้อยเบิ่งจักเทื่อหนึ่งก็ยังมีแฮงเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข พัฒนาคุณภาพชีวิตของเรานะครับ ให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสืบไปสืบไป ด้วยความปรารถนาดีจากอีตาหนุ่มสหกรณ์ สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ